สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะจ้า สำหรับคลิปนี้หวีพาพี่น้องมาชมเส้นทางโดยสารของเรือเฟอร์รี่ไปยังเกาะ Bohus-Malmön แต่ว่าเรือออกไปก่อนแล้วจ้ารถที่เห็นจอดอยู่เมื่อกี้นี่เพิ่นก็สิมาจอดเรียงแถว เต็มเลยเด้อจ้ารอสงสัยสิเป็นรอรอบใหม่ก็เลยเห็นรถบ่หลายปานใด ส่วนตรงนี้ก็สิเป็น ท่าเรือที่เอาเรือขึ้นฝั่งเนาะจ้าเพิ่นก็เลยปิดไว้ เดี๋ยวชมไปรอบๆจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็อากาศบ่ดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้หวีสิพาพี่น้องชมหลายหม้องหลายสถานที่มาหม้องนี้ก่อนที่ไกลก่อนสิย้อนกลับไปใกล้ๆบ้านเนาะจ้า ส่วนหม้องใดนั่นก็อยู่เบิ่งไปนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า อากาศบ่ดีแต่ว่าก็วิวสวยจ้าลมแรงแรงเด้อจ้า เสียดายเรือออกไปก่อนจ้าพี่น้อง ก็เลยบ่ทันเรือ หวีก็หนาวเนาะจ้า ก็เลยสิบ่ท่า ก่อนสิจากหม้องนี้ไปก็เลยพาพี่น้องชมรอบๆบนฝั่งนี้ ถ้าพี่น้องมองไปไกลๆพู้นทางพู้นก็สิเป็นเกาะงามงามเด้อจ้า เป็นเกาะ ชื่อว่า Bohus-Malmön เกาะเคยไปครั้งหนึ่งตั้งแต่ <laughs> จำได้บ่ประมาณก็แล้วกันเนาะจ้าเนาะประมาณยี่สิบกว่าปี พี่น้องสังเกตว่าลมแรงบ่แรง น้ำกระทบฝั่งจ้าถ้าเปิดนี่มันสิดัง ดังแรงอีหลีหวีก็เลยปิดเสียงไว้ ส่วนมากเวลาไปหม้องใดมันใกล้ทะเลแล้วทะเลอยู่นี่มันสิแบบลมน่ะจ้ามันบ่มีแต่เสียงคลื่นเสียงลมมันแรง แต่ว่าท้องฟ้าเมฆก็สวยอยู่เดะล่ะเนาะจ้าอากาศบ่ดีปานใดก็ได้ ยืนเบิ่งแล้วก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งโดนเติบ เอาไว้โอกาสหน้าฟ้าใหม่จ้า ตอนนี้เราก็กลับมาที่ ทะเลใกล้บ้าน <laughs> ทะเลใกล้บ้านหวีมาเบิ่งหม้อง เรือที่มาจอดเทียบฝั่งเรือหม้องนี้สิเป็นเรือขนอุปกรณ์ ไปตาม เกาะหรือว่าตามสถานที่กันต่างๆเอาไปซ่อมแซมน่ะจ้า ซ่อมแซมที่สึกหรอ แล้วก็รื้อขยะ แบบเนี้ยจ้า หรือว่าแบบว่าซ่อมท่าเรือ รื้อขยะเก็บกวาดตามฝั่ง เรือที่จอดเมื่อกี้นี้เนาะจ้า มื้อนี้มีหลายบรรยากาศจ้า เอ่อ ตอนนี้สิเป็นอากาศแบบว่าอากาศดี อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน มีหมอก มีแสงแดด ต้องเอาให้ทันจ้าพี่น้อง เว้าไปแล้วก็คือสิบ่มีเวียกเนาะค่ะ จอบแต่วิว <laughs> นี่จ้าอุปกรณ์ อ่า เรือเมื่อกี้นี้ออกไปแล้ว เรือใหม่เข้ามาขนอุปกรณ์มาใส่เรือ เพื่อว่าสิออกไปตามเกาะต่างๆ ตามท่าเรือต่างๆ ซ่อมแซมเนาะจ้า คนของเทศบาลเมือง เพิ่นก็เอามาจอดไว้ หวีก็เลยถ่ายเก็บไว้ให้พี่น้องเบิ่งจ้า เพิ่งเคยเห็นปีนี้สงสัยหวีสิตกงาน หวีก็เลยได้เห็นความเปลี่ยนแปลง แล้วก็ได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างพร้อมๆกับพี่น้องล่ะจ้า แต่ก่อนเฮ็ดงานหลายบ่ค่อยมีเวลาออกมาย่างเบิ่งท่าเรือนี่ ถ้าไปย่างส่วนมากหวีก็สิเข้าไปย่างอยู่ในป่าสวนป่าธรรมชาติที่มีนกเป็ดน้ำน่ะจ้า มักไปย่างทางพู้น ส่วนทะเลนี่เห็น เห็นบ่อยอะจ้า เพราะว่ามันติดบ้านเลยยืนอยู่หน้าต่างก็ยืนมองตลอด ยืนล้างถ้วยล้างชาม <laughs> นั่งกินข้าวอยู่ห้อง นั่งกินข้าวก็มองเบิ่งทะเลก็เลยบ่ได้ย่างมาทางนี้ เพราะว่าเห็น เห็นมาหลายจักปีอะจ้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าปี <laughs> ตอนลูกน้อยน้อยแฮ่งมาดู๋ ย่างลงมาประมาณเวลาเพิ่นปิดเทอมหวีก็สิพักร้อนเนาะ พักร้อนห้าอาทิตย์ เด็กน้อยปิดเทอมนี่สองเดือนครึ่งเกือบสามเดือน มาส่วนตรงนี้ยามมื้อแลงจ้าก็สิมีหมอก ปกคลุมหนาวเย็น อากาศเดี๋ยวนี้เปลี่ยนแปลงจ้า ก็สิมีหมอก ลม ฝน บางมื้อก็ฝนกับหมอกตลอด สิมีแดดก็แค่ช่วงห้านาที สิบนาที แล้วแต่เพิ่นสิมายามใดเนาะจ้า ถ่ายวิดีโอทันก็ทัน ถ่ายบ่ทันก็บ่ทัน <laughs> เดี๋ยวหวีสิพาพี่น้องย่างมาเบิ่งใกล้ใกล้สะพานซ่อมแซมจ้า เฮ็ดมาจักปีละสองปีแล้ว ยามใดสิแล้วก็บ่รู้ แต่ว่าซ่อมก็ดีคือกันจ้า เพื่อความปลอดภัยเนาะจ้าเนาะ ตอนที่ถ่ายที่เข้ามาตรงนี้ที่เพิ่นกั้นไว้ห้ามคนเข้ามา บ่ให้ย่างเข้ามาจ้า หวีย่างเข้ามา เพราะว่าเป็นวันหยุดของเพิ่น เป็นวันอาทิตย์ <laughs> <laughs> หวีก็เลยย่างเข้ามาเพราะว่าอยากได้วิวใกล้ๆให้พี่น้องชมเนาะจ้าเพิ่นก็ขนอุปกรณ์ไปแหน่แล้ว นี่จ้าลักษณะเพิ่นก็สิกั้นไว้ข้างหนึ่งเนาะจ้าเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่าเพิ่นใช้อุปกรณ์ซ่อมเหล็กรุ่นใด <laughs> ประมาณนี้เนาะจ้าเพิ่นก็สิเอาวางไว้นี่ แล้วส่วนทางพู้นรถก็สิจอดอยู่ฝั่งที่จะไปเกาะ รถทางฝั่งเกาะก็ไปเข้าเมืองหรือไปจังหวัดอำเภอแล้วแต่เพิ่นสิไปเนาะจ้าแต่ว่ารถสิแล่นเส้นเดียว เพื่อความปลอดภัยเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเพิ่นก็ซ่อมแซมเนาะจ้าปิดให้ถนนแล่นข้างหนึ่งอยู่บ้านเราก็เฮ็ดจั่งซี้ประมาณเดียวกันนี่เนาะจ้าเนาะพออีกมื้อหนึ่งกลับมาหวีก็เห็นบ้านน็อคดาวน์ริมทะเลจ้าพี่น้องจ๋าเพิ่งเคยเห็นคือกันจ้า เอาคือมาเป็นตารักคือมาเท่แท้จ้าพี่น้อง สวยสวยแหมหวียืนเบิ่งอยู่ตั้งโดน เดี๋ยวหวีสิพาพี่น้องชมฝั่งทางนี้ก่อนเดี๋ยวเราไปย่างชมอีกฝั่งข้างหนึ่งเนาะจ้าข้างนี้มันก็สิมีหน้าต่าง เสียดายบ่มีคนอยู่สิได้ขอเพิ่นพาพี่น้องชมข้างใน <laughs> แต่หวีคิดว่าต้องมีเครื่องทำความอุ่น มีห้องนอน มีอ่าครัวต่างๆเนาะจ้าบ่รู้ว่าเพิ่นไปลากมาจากไสเพิ่นเอามาจอดไว้นี่สงสัยเอ่อสิลากมาจากหม้องใดหม้องหนึ่ง <laughs> เอามาซ่อมแซมมั้งจ้าเมื่อกี้ตรงนี้เป็นที่เดียวกันที่เรือที่ให้หวีให้พี่น้องเบิ่งเมื่อกี้เป็นเรือซ่อมเนาะจ้าของเทศบาล พอเรือนั้นออกไปเพิ่นก็เอาบ้านน็อคดาวน์มาจอดจ้า <laughs> ก็เลยได้ถ่ายคลิปนี้ก็ผสมผสานเป็นคลิปเก็บตกเอามาให้พี่น้องเบิ่งหลายๆบรรยากาศ หลายภาพหลายวิวเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่มารับชม สวัสดีจ้า บ๊ายบาย